สวัสดีครับวันนี้เราก็ ยังอยู่ที่มุยเน่นะครับเราก็มีรายการที่จะไปชมทะเลทรายแดงครับ เรายังติดใจในหมู่บ้านชาวประมงครับ เราก็ เลยมาแวะอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเป็นทางผ่านนะครับก่อนจะไปถึง ทะเลทรายแดงนะครับ หมู่บ้านชาวประมง ก็เป็นอ่าวนะครับที่จอด เรือพักของชาวประมงนะครับพร้อมกับ การนำสัตว์ทะเล ขึ้นมาคัดแยกชนิดขนาดนะครับพร้อมที่จะนำออกสู่ตลาด หรือส่งให้บริษัทอาหารทะเลนะครับ เราก็จะเห็นเรือประมงจอดเรียงรายเป็นร้อยเป็นพันลำเลยนะครับ ที่นี่ยังมีชาวประมงที่นำเอาสัตว์ทะเล มาจำหน่ายอีกด้วยนะครับแม้ว่าจุดนี้เมื่อเรามองไปในทะเลจะเห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม แต่ก็มี ข้อเสียนะครับคือกลิ่นครับค่อนข้างจะรุนแรงนะครับเราก็ต้องทำใจนะครับก็ไม่มีอะไรที่ดีไปทุกอย่าง ได้อย่างเสียอย่างครับ นี่ก็เป็นมิตรภาพนะครับ กับชาว ยุโรปนะครับที่เขาก็มาชมวิถีชีวิต ในตอนเช้าเช่นเดียวกับเรานะครับ จากนั้นเราก็ ไปที่ทะเลทรายแดงนะครับ Red Sand Dune ที่อยู่ห่างจากมุยเน่ สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ก็ก่อนจะถึงทะเลทรายขาวนะครับ ซึ่งเราไปเมื่อวานนี้เนื่องจากเมื่อวานนี้เราเพลิดเพลินกับทะเลทรายขาวนานไปหน่อยนะครับ ก็ค่ำก่อนนะครับ จึงต้องมาชมในวันนี้นะครับจริงๆแล้ว จุดทะเลทรายแดงนี้ เขาบอกว่าเป็นจุดดูพระอาทิตย์ ตกดินที่สวยงามนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราก็มาดู พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ทะเลทรายแดงนี้ก็มีความยาว ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ กว้างที่สุดประมาณ สิบห้า กิโลเมตร อาจจะมีกว้างบ้างแคบบ้างนะครับโดยเฉลี่ยก็จะประมาณ สิบ กิโลเมตรนะครับ ทะเลทราย ก็มีเม็ดทรายเป็นสีแดงสวยงามนะครับ ก็มีพืชมีหญ้าขึ้นเป็นหย่อมๆนะครับซึ่ง ต่างกับทะเลทรายขาวนะครับ ที่ไม่มีหญ้าขึ้นเลยนะครับ ทะเลทรายแดงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับทะเลนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องแปลกนะครับแปลกประหลาดเลย เพราะทะเลทรายอื่นในโลกนั้นก็จะอยู่ในที่แห้งแล้งกันดารนะครับ แต่ที่นี่ที่เวียดนาม ทะเลทรายกลับอยู่ติดกับ ทะเล ก็แปลกนะครับ วันนี้เรามาชม ทะเลทรายแดงก็งดงามนะครับ ยามพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามที่ ทะเลทรายแดงมุยเน่นะครับ เราก็ดื่มด่ำกับความงามของ ทะเลทรายแดง ยามพระอาทิตย์ขึ้น ก็เป็นบรรยากาศที่ งามเกินบรรยายนะครับ ก็สวยนะครับ มุยเน่ก็มีจุด ที่งดงามก็อยู่ที่ทะเลทรายนะครับ วันนี้เราก็ใช้รถจี๊ปเป็นพาหนะนะครับ ก็เดินทางจากมุยเน่มายังทะเลทรายแดงครับ ที่นี่ก็ลมแรงมากนะครับ หลังจากที่ดื่มด่ำกับทะเลทรายแดงแล้วเราก็กลับ มุยเน่นะครับ เพื่อเตรียมเดินทางต่อไปนะครับ เราจะไปที่เมืองดาลัด เมืองแห่งดอกไม้ ที่สวยงามนะครับ สวัสดีครับ